ดีจ้า ช่องจิราพารวยเด้อจ้า คลิปนี้สิพามาทำน้ำพริกหนุ่มเด้อจ้า นี่ก็เป็นพริกหนุ่มสดๆที่ซื้อมาจากตลาดเด้อจ้า น้ำหนักประมาณขีดหนึ่งเด้อ ส่วนอันนี้จะเป็นหัวหอมแดงกับกระเทียมจีนเด้อจ้า กะอัตราส่วนเท่าๆกันเด้อจ้า นี่จิราก็กำลังเอาพริกหนุ่มกับหัวหอมมาย่างไฟเด้อจ้า ส่วนหัวหอมที่เห็นใหม่ๆอยู่หั่น จิราเอาไปย่างอยู่ใต้เตาเด้อจ้า มันก็เลยไหม้เร็วเนาะ ส่วนพริกหนุ่มก็รอเวลาก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเด้อจ้า รอเวลาก่อน ไฟกำลังกา จิรากับพริกแล้วเด้อจ้า กลับด้านแล้วด้านหนึ่งเด้อจ้า กลับด้านแล้วเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวเอาส่วนที่มันทันได้ไหม้เด้อจ้า กลับอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเด้อจ้า ไฟกำลังแฮง ไฟกล้าแฮงพุ้นน่ะพี่น้อง แต่ก็มีความหอมของกลิ่นพริกขึ้นมาแล้วเด้อจ้า อันนี้การย่างพริกนี่เราต้องย่างให้มันอ่อนเด้อจ้า มันจั่งค่อยสิตำแซ่บเนาะ เด้อจ้า พริก 1 ขีดนี่ตำได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง เว้าแล้วก็น้ำลายไหลเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินแล้วล่ะ บางส่วนก็เริ่มทยอยสุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวจิราจะเก็บออกเนาะ เพื่อที่จะให้พริกที่ทันได้สุกเข้าใกล้ไฟได้หลายที่สุดเด้อจ้า อันนี้ก็คือบักพริกหนุ่มที่เฮากี้แล้วแล้วเด้อจ้า หน้าตาก็สิออกประมาณนี้เด้อ แต่ว่าบัดนี้เฮาก็สิมาลอกเด้อจ้า ลอกเปลือกข้างนอกออกเด้อจ้า สีดำๆนี่ คุณยาย ยายเฒ่าก็อยากมาลอกซอยเด้อจ้า ยายเฒ่าอยากลอกซอย นี่เด้อจ้า ลอกจั่งซี้ล่ะ ลอกเอาเปลือกที่เฮากี้ออกใหม่ๆนี่ออกเด้อจ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อ ถ้าลอกแล้วเด้อจ้า นี่เด้อ ยายเฒ่าก็มาลอกซอย หอมแดงที่มันดำๆนี่ก็ต้องลอกออกนำคือกันเด้อจ้า ถ้ามันไหม้แล้วมันสิเป็นสารก่อมะเร็งเนาะ เราต้องลอกออก เนี่ยจ้ะ ยายเฒ่าก็อยากเฮ็ดซอย ลาวก็ตื่นเต้น ลาวบ่เคยกิน เกิดมาลาวบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ ลาวก็ตื่นเต้นนำอะจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใด อันนี้ก็คือแคบหมูที่เฮาทอดร้อนๆ บางหนึ่งนี่เด้อจ้า ตอนนี้กำลังลอกพริกอยู่ สิมาตำน้ำพริกหนุ่มกินกับแคบหมู เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปในตอนต่อไปจ้า เที่ยงเด้อจ้า นี่อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าเท้า ทันได้ใส่เดี๋ยวนี้ ในครกนี่เฮาก็สิมีเกลือกับผงชูรสเด้อจ้า ใส่ลงไปแล้ว นี่เฮากำลังใส่รากผักชีเด้อจ้า ตำรากผักชีให้มันละเอียดก่อน ขออภัยในความมืดเด้อจ้า มื้อนี้ฝนฟ้ามันครึ้ม
ไม่เหลือแล้วฮะ
แจ้งแล้วพี่น้อง เปิดแฟลช เปิดแก๊สแล้ว
อันหยังใส่
แหลกไปยายเฒ่า
แหลกแล้ว
แหลกแล้วใส่กระเทียมเลย ตำกระเทียมให้มันแหลกก่อน กระเทียมนี่เฮาบ่ไปจี่เด้อจ้า เพราะว่าอยากให้มันหอม อยากให้มันหอมกลิ่นกระเทียมหลายขึ้นเด้อจ้า เลยบ่จี่เด้อ แล้วแต่ความชอบไผความชอบมันนะจ้ะ แต่จิรามักแบบนี้เนาะ นี่ก็กระเทียมก็เริ่มแหลกแล้ว บัดนี้เฮาก็สิใส่หัวหอมแดงเด้อจ้า อันนี้เฮาก็กำลังตำหอมแดงเด้อจ้า หอมแดงมันจะมีรสหวานเด้อ เดี๋ยวเฮาต้องซิมเบิ่งก่อนเด้อ หลังจากที่เฮาตำทุกอย่างเข้านำกันแล้ว ว่ามันสิรสชาติกลมกล่อมไป ถ้าบ่กลมกล่อมเฮาก็สิใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ้ะ
โอ้ หอม หอมดี กินจะแซ่บแซ่บ
หอมแดงเริ่มแหลกไปยายเฒ่า
แหลกแล้ว
บัดนี้เฮาก็สิใส่บักพริกหนุ่มเฮาเด้อจ้า ใส่พริกหนุ่มเรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ก็ตำต่อเลยค่ะยายเฒ่า ตำให้บักพริกหนุ่มมันแหลกเลยเด้อจ้า ต้องเป็นแหลกเป็นเนื้อเดียวกันเด้อจ้า เอาทัพพีมาคนบ่ยายเฒ่าให้มันเข้ากัน
นัวดีบัดนี้
พริกหนุ่มเฮาจี่แล้วมันก็สิมีความอ่อนเด้อจ้า มีความอูมามิเข้ากับเครื่องเด้อ เริ่มหอมขึ้นมาแล้วจ้า เป็นตาแซ่บ
โอ้ หอมแซ่บเลย
คนเข้านำกันนะยาย อยู่ขอบครก ขอบครก เออ มันอยู่ขอบครก คนลงเข้านำกัน
ว่าเป็นตาเลย
ค่อยๆ ตำเด้อยายเฒ่า มันสิฟงเข้าตา
อ่อนดี หอม
ใส่ไปยายเฒ่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คนเอาเครื่องให้มันเข้ากัน ค่อยสินัวแซ่บ อันนี้ใส่น้ำปลาจักหน่อยยายเฒ่า ใส่น้ำปลายายเฒ่าจักหน่อยก่อน ยายเฒ่าใส่น้ำปลาจักหน่อย อย่าใส่หลายเด้อ สิเค็ม ใส่ซิมเบิ่งก่อน ตักเลยยายเฒ่า ตักเลย
เบิดเด้
ตักเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเลย
เอ้า ตักผัก
อยู่ในโคกเบิดไป
บ่
เอาตักในโคกมาเบิดเลยจ้า
ทุจ้า ทุจ้า
โอ้
ทุจ้าตา
เออ จ้า โอ้ย ตาแซ่บหายยายเฒ่า
หอมดี เอ้า
บ่เอาซ้อนออก ยายเฒ่าเอาซ้อนออก ใส่ผักจักหน่อย ใส่ผัก ใส่ผัก เออ ตาแซ่บ ตาแซ่บ ตาแซ่บ
โอ้ หอมดี
มือบ่อ่อนเนาะ